สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Stephan Nai ทุกท่านนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลงวันอีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้มีหัวข้อประเด็นนิดหน่อยเนาะ <laughs> ตั้งแบบพูดนะคะ ก็เนื่องจากว่านะละครที่กำลัง on air ตอนนี้ก็เรียกว่าเรตติ้งก็จะดีมากนะคะ วันทองวันทองนะ ก็เป็นเรื่องราวชิงรักหักสวาทนะคะ ระหว่างขุนช้างขุนแผนกับแม่นางวันทอง ก็เป็นการหยิบเอาเสี้ยวหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยอยุธยามาทำเป็นละครนะ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่อิงกับเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์นะคะ โดยการนำเอาเรื่องลาเรื่องราวของแม่ทัพใหญ่ที่ชื่อขุนแผนหรือว่าพญากาญจนบุรีนะคะ เอามาทำเป็นละครนะ ทีนี้ก็เรื่องราวของขุนแผนเนี่ย มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะ ที่ค่อนข้างเข้าใจผิดกันไปเยอะ แล้วก็คนก็เชื่อกันมาแบบนั้นนะคะ เชื่อกันมานานแล้วนะ ว่าขุนแผนเนี่ยนะ เป็นเขาเรียกว่าจอมขมังเวทนะคะ ทำพิธีทำอะไรต่อมีอะไรจนกระทั่งแบบว่าเลยเถิดไปถึงแบบว่าทำกุมาร <laughs> อย่างที่หลายคนเข้าใจก็คือเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าเมียขุนแผนคนหนึ่งชื่อนางบัวคลี่นะคะ ที่มีบันทึกเอาไว้นะ นางบัวคลี่เนี่ยก็ท้องอุ้มท้องนะ แล้วก็ประมาณว่าในเรื่องที่แต่งกันมานะ ว่าบัวคลี่เนี่ยเป็นคล้ายๆว่าคิดไม่ซื่อต่อขุนแผนนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะ เซฟานายก็เล่าเกร็ดประวัติศาสตร์ย้อนยุคไปนิดหน่อยนะคะ คือบัวคลี่เนี่ยจะวางยาขุนแผนหรืออย่างไรไม่ทราบนะ ตามที่เขาบันทึกเอาไว้ใน ในเสภาขุนช้างขุนแผนแล้วก็ในเรื่องเล่าอะไรต่างๆนานานะแล้วก็ประมาณว่าขุนแผนก็คงจะโกรธแค้นนางบัวคลี่นะ นะเห็นว่าโอ้โหเมียแบบคิดไม่ซื่อต่อตัวเอง อะไรประมาณอย่างนี้ก็เลย ไม่เอาไว้ละทั้งแม่ลูกอะไรประมาณอย่างนี้ก็เลยแบบว่าผ่า นะผ่าท้องนางบัวคลี่เนี่ยแล้วก็เอา เอาเอาเอาลูกออกมาทำกุมารย่างไฟทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เล่าต่อต่อกันมา สืบสืบกันมาอืม แต่เรื่องจริงนั้น <laughs> เรื่องจริงนั้นจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะคะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าทีนี้เราก็ได้รับการบอกเล่านะจาก พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะพระสุปฏิปันโนนะคะก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงในสมัยที่ท่านยัง ทรงธาตุขันธ์อยู่ยังยังอยู่นะ หลวงพ่อท่านก็ได้กรุณาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังแล้วก็มีบันทึกเอาไว้ด้วยจริงๆแล้วมันมีเป็นไฟล์เสียงของหลวงพ่อด้วย ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนและนางบัวคลี่นางวันทองอะไรอย่างเงี้ย ท่านมีเล่าเอาไว้ลูกศิษย์สายวัดท่าซุงเนี่ยเคยได้ฟังกันทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่แล้วนะคะไม่เป็นห่วงหรอกลูกศิษย์สายวัดท่าซุงเนี่ยเป็นอันเข้าใจเรื่องเล่าขุนช้างขุนแผนในเวอร์ชั่นของหลวงพ่อวัดท่าซุงดีนะว่าเป็นเรื่องเล่านอกตำราเรียนซึ่งไม่เหมือนกับที่เขาบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ คนละเวอร์ชั่นคนละแบบนะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่อง อันนี้มาก่อนเลยเนี่ยแบบเหมือนกับแบบเป็นการฟังครั้งแรก ไม่รู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่รู้จักวัดท่าซุงไม่รู้จักขุนช้างขุนแผนอะไรมาก่อนก็ ฟังอันนี้นะคะคลิปของ Stephan Nai นะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะท่านจะได้รู้ว่าเออบางทีเราฟังประวัติศาสตร์เนี่ย เราไปปักเชื่อปักใจเชื่อ ซะทีเดียวก็ไม่ได้นะ บางครั้งเนี่ยคือนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็บันทึกตามๆกันมาโอ้โหตั้งแต่ กี่หลายร้อยปีที่แล้วอะแต่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงไงบางทีเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงหรือบางทีเป็นบันทึกที่อยู่ในเหตุการณ์จริงก็ตามแต่ว่าอยู่ในมุมมองของคนคนเดียวอย่างเช่น เป็นฝรั่งที่ไปบันทึก เหตุการณ์เอาไว้เขาก็มองในมุมมองของเขามันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเรื่องของนางบัวคลี่และขุนแผนเนี่ยในเวอร์ชันเนี้ยเป็น การบอกเล่าจากพระผู้ทรงอภิญญาคือพูดง่ายๆว่า หลวงพ่อวัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านก็ ถือว่าเป็นพระสงฆ์ผู้มีอภิญญาจิตแล้วก็ เป็นที่เคารพนับถือของลูกศิษย์ลูกหามากมายนะคะดังนั้นเนี่ยคำบอกเล่าของท่านจึงน่ารับฟังนะน่ารับฟังว่าเอ๊ะทำไมเรื่องเล่าของหลวงพ่อมันไปอีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่สุนทรภู่หรือว่า กวีต้นกรุงรัตนโกสินทร์แต่งไว้มันทำไมเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ในเวอร์ชั่นของหลวงพ่อวัดท่าซุงเนี่ยนะคะก็ท่านก็เล่าเอาไว้บอกว่า จริงๆแล้วนางบัวคลี่เนี่ยเขา สุขภาพไม่ค่อยดีนักนะคะ แล้วก็ในขณะที่ท้องลูกของขุนแผนอยู่เนี่ย ก็ เอ่อ พอกำลังจะคลอดนะคะพอกำลังจะคลอด เขาก็ เสียชีวิตอ่าเหมือนกับคลอดลูกตายอ่ะพูดง่ายๆเออดังนั้นเนี่ยเมื่อคลอดออกมาปุ๊บ แม่ก็เสียชีวิต นะคะลูกก็เสียชีวิต ทางขุนแผนก็เลย เอา เอาเอาลูกน่ะ นะคะก็คือเอาศพของของของเด็กเนี่ยเก็บไว้นะคะเพราะว่าขุนแผนมีครูบาอาจารย์ขุนแผนมีวิชา ก็คืออยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะก็ มีการทำพิธีทำอะไรเป็นที่มาของวิชา ลูกกรอกอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่เราเคยได้ยินกันมา ก็เลยเป็นตำนานนะคะเป็นตำนานเรื่องเล่าว่า ลูกที่เกิดกับนางบัวคลี่เนี่ยก็ถูกนำมาทำเป็นลูกกรอก อันนี้คือ เหมือนกับเรื่องเนี่ยมันมันถูกเล่าต่อมาเรื่อยๆแล้วมันก็บิดออกไปจากความเป็นจริง ถามว่าทำไมหลวงพ่อถึงเล่าเวอร์ชันนี้เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านไป แม่แต่ท่านก็ไม่ได้บอกสถานที่เนาะ เออคือตรงนั้นเนี่ยมีต้นไทรงามแล้วก็มีศาลเจ้าแม่ไทรงามนะคะแล้วก็ เอ่อ พวกภพทิพย์เนี่ยมักจะมาเข้าเฝ้าหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ อ่าแล้วก็ วันนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็ไปกับลูกศิษย์เนาะแล้วก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าแม่ไทรงามซึ่งเจ้าแม่ไทรงามก็มากราบท่านนะคะเป็นร่างทิพย์ เจ้าแม่ไทรงามนี่ก็คือเป็นอ่าเป็นเทวดานะคะเป็น เทวดาที่อยู่ในชั้นที่ใกล้ใกล้เคียงกับโลกมนุษย์น่ะนะคะก็มากราบท่านแล้วก็เล่าเรื่องให้ท่านฟังว่าอดีตชาติเนี่ยเขาเขาชื่อนางบัวคลี่นะคะ นะเจ้าแม่ไทรงามองค์เนี้ยนะคะแล้วก็เป็นภรรยาของ แม่ทัพใหญ่ที่ชื่อว่า ขุนแผนนั่นเองนะเขาก็เลยถามกันก็เลยเกิดการโต้ตอบสอบถามกันขึ้นมาว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า ขุนแผนเนี่ยไปผ่าท้องนางบัวคลี่เนี่ยเอาเอาลูกมาทำลูกกรอกนี่จริงไหมอันนี้คือหลวงพ่อถามเจ้าแม่ไทรงามนะ เจ้าแม่ไทรงามก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันหมายถึงตัวของบัวคลี่ในชาตินั้นเนี่ยออกลูกตาย คือเขาป่วยคือเขาคือคือคือต้องเข้าใจว่าในสมัยนั้นเนี่ยการแพทย์มันไม่ยังไม่ได้เจริญนะคะ ใช่ไหมไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมโอ้โหเราจะจะคลอดลูกทีเนี่ยหมอพยาบาล นะดูแลกันเต็มที่ก็โอกาสในการรอดชีวิตก็สูงมากใช่ไหมแต่ในสมัยอยุธยานี่คือวัดดวงอย่างเดียวเลยนะ ถ้าหากว่าไม่สมบูรณ์ทั้งแม่ทั้งลูกนี่โอกาสรอดก็น้อยดังนั้นเนี่ยเคสของแม่นางบัวคลี่จึงเป็นแบบนั้นนะคะ นางก็คลอดลูกออกมาแล้วก็เสียชีวิตแล้ว ตัวของลูกก็ไม่แข็งแรงก็ ก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ย ตัวขุนแผนเองก็รู้สึกเสียใจนะว่าที่ภรรยาและลูกเสียชีวิตไปแต่ว่าท่านก็มีวิชาเป็นคนมีวิชา ก็เลยนำเอาเอาเด็กที่ศพเด็กนะ มาทำพิธีเพื่อที่จะให้วิญญาณของ ของลูกท่านเนี่ยได้ยังอยู่ใน ร่างของเด็กทารกก็เป็นลูกกรอกนั่นเองนะคะลูกกรอกเพื่อที่ว่าจะได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย <laughs> มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องเล่าว่าทำไมขุนแผนถึงทำลูกกรอกทำกุมาร นั่นเองสำหรับสำหรับลูกกรอกหรือกุมารซึ่งเป็นลูกของขุนแผนเนี่ยท่าน ปัจจุบันท่านก็เป็นเทวดาอยู่ ในชั้นจาตุมมหาราชิกาก็คือเป็นเทวดามีฤทธิ์องค์หนึ่งนะคะ นะ ก็ คือได้ช่วยงานขุนแผนอยู่พักหนึ่งอ่ะแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากพระปฏิสุปฏิปันโนนะ ดังนั้นเนี่ยในเวอร์ชั่นของหลวงพ่อที่เอามาเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง มันจึงแตกต่างนะคะจากเวอร์ชั่นที่พวกเราได้รับรู้กันมาไม่ว่าจะเป็นในที่ ทางสุนทรภู่หรือกวีกรุงรัตนโกสินทร์ เขาเขาเขาบันทึกเอาไว้ หรือว่าเรื่องเล่าต่างๆนานา คือมันคนละแบบกันเลยนะคะคนละแบบกันเลย ดังนั้นเราก็ฟังหูไว้หูนะคะ ฟังหูไว้หู เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวาน Stephan Nai ได้ฟังรายการของหมอดูชื่อดังท่านหนึ่งนะ ท่านก็เอาเรื่องเนี้ยมาพูด ในรายการของท่าน จริงๆเนี่ยท่านก็เป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่งนะ แต่ก็อย่างว่าแหละท่านก็โตมากับเรื่องเล่าของ อันเนี้ยนะ ที่ว่าเล่ากันสืบๆกันมาเนี่ย เรื่องขุนแผนไปผ่าท้องนางบัวคลี่อะไร <laughs> ท่านก็เลยเอามาพูดในรายการของท่านไง โยงเข้า วัตถุมงคลอะไรของท่านก็ไม่รู้อ่ะ ทีนี้เราก็ปวดหัวเลยนะว่าแบบ เออคนมันเชื่อกันไปเยอะแล้วเนาะ แล้วคนมันก็ฝังใจอ่ะว่าขุนแผนเนี่ยกลายเป็นคนโหดร้ายกระทั่งที่ว่าผ่าท้องเมียตัวเองได้ ผ่าท้องเมียตัวเองเอาลูกมาทำลูกหลอกมันไม่โหดไปหน่อยเหรอ ใช่ไหมต้องคิดว่าคือขุนแผนจริงๆแล้วเขาเป็นคนถึงจะเป็นแม่ทัพใหญ่ฆ่าคนเยอะอะไรเงี้ยก็คือทำตามหน้าที่นะไม่ได้แบบว่าเป็นคนโหดร้ายใจทำหินชาติอะไรนะคะ แล้วท่านก็เป็นคนที่บวชเรียนมาตั้งแต่เด็กนะ ดังนั้นเนี่ยการที่จะมาทำอะไรโหดร้ายอย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ในจิตใจของท่านหรอก นะแท้ที่จริงแล้วในที่หลวงพ่อท่านท่านคุยกับ นางไม้เนี่ยคุยกับเจ้าแม่สายงามอ่ะที่เจ้าแม่สายงามเล่าให้ฟังอ่ะ ก็คือแก้ข้อสงสัยไงว่าคนเขากล่าวหาว่าขุนแผนเนี่ยผ่าท้องเมีย เอาลูกมาทำลูกกอก จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเจ้าตัวมาเล่าเองนะเจ้าแม่สายงามมาเล่าเองบอกว่า เขาอะออกลูกตาย เขาตายตั้งแต่คลอดลูกแล้วเขาไม่ได้โดนผ่าท้องตาย <laughs> นะ พอตายปุ๊บนะลูกก็เสียตามปุ๊บขุนแผนก็เลยต้อง ใช้วิชาเนาะ รักษาร่างของเด็กทารกเอาไว้นะ เออ <laughs> ทำไมเล่ากันไปเล่ากันมากลายเป็นขุนแผนนี่โหด มันก็เรื่องมันก็ตั้งสองสามร้อยกว่าปีแล้วเนาะเออมันก็พูดกันแบบต่อๆกันไปต่อๆกันไปว่ากันไปเรื่อย ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลย <laughs> นะแล้วคนก็เชื่อกันมาจนบัดนี้น่ะนะว่าโอ้โหขุนแผนนี่นะ แค้นเมียตัวเองได้ขนาดนั้นนะบอกเออไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วเนี่ย ท่าน ใช้วิชารักษาเด็กเอศพเด็กเอาไว้ต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า นางบัวคลี่อยากจะวางยาพิษอะไรโอ้เขาไม่ทำสามีเขาอย่างนั้นหรอกค่ะ แหมคนเป็นผัวเป็นเมียกันนะ ถ้ามันไม่แบบว่าผูกพยาบาทอาฆาตกันมาแต่ชาติปางไหนเนี่ยมันจะฆ่ากันทำไม ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นนี่ก็จะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะที่มาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะเผื่อว่าใครมาฟังใน YouTube ก็จะได้มีเป็น เป็นแหล่งข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งนะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะไปตามรอยขุนแผนนะก็ลองไปวัดท่าซุงดูนะเนี่ยยังไม่ได้ไปวัดท่าซุงเดี๋ยวเดี๋ยวไปวัดท่าซุงจะพาไปเที่ยวคุ้มขุนไกร คุ้มขุนไกรก็เป็นพ่อของขุนแผนน่ะอยู่อยู่ก่อนถึงวิหารสมเด็จองค์ประองค์ปฐมไม่กี่ก้าวเอง นะคะคุ้มขุนไกรก็อยู่ที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ อยู่ในวัดท่าซุงนั่นแหละ <laughs> สำหรับ ลูกศิษย์สายวัดท่าซุงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้กัน นะเรารู้กันอยู่แล้วว่าใครคือขุนแผน นะคะแต่คนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยเราก็จะได้แนะนำถูกนะว่าเอออยากตามหาขุนแผนเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะ ลองไปเที่ยววัดท่าซุงแล้วสอบถามดูก็แล้วกันนะคะหรือลองหาไฟล์เสียง หาเรื่องเล่าที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านท่านได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนในเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเอาไว้มาฟัง ก็จะได้รับรู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วขุนช้างกับขุนแผนเนี่ย เขาไม่ได้ทะเลาะกันตีกันเพราะเรื่องผู้หญิง <laughs> เขารักกันดีนะคะ เพียงแต่ว่าการทำเป็นเสภา ให้สนุกสนานหรือว่าทำละครเนี่ย มันต้องทำให้เกิดความขัดแย้งคอนฟลิกต์ในเนื้อเรื่องนะมันถึงจะสนุก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยผูกเอาไว้ให้ขุนช้างกับขุนแผนเนี่ยตีกันเรื่องนางวันทองไง แต่ว่า ใน ในเรื่องจริงๆแล้วในประวัติศาสตร์ในในใน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยรักกันดี นะคะไม่ได้มีความ พยาบาทอาฆาตมาตร้ายอะไรกันตามที่เขา เล่าเล่าสืบสืบกันมานะ <laughs> ท่านขุนช้างก็เป็นเทวดาที่รักษาเมืองสุพรรณอยู่ในตอนนี้นะคะก็ ถือว่า เป็น เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดสุพรรณนะถ้าคนไม่ดีนี่เป็นเทวดาไม่ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยเออเขาก็มาปรุงแต่งจนกระทั่งแบบว่า เออท่านก็เป็นตัวร้ายไปอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะ ก็ลองไปฟังเวอร์ชั่นของพ่อวัดท่าซุงดูแล้วก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าเราก็ เราฟังอะไรบางอย่างด้านเดียว เราก็จะปักใจเชื่อไปด้านเดียวว่าคนคนนี้เป็นอย่างนี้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  ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงมันอาจจะผิด ผิดจากเรื่องจริงไปมากก็ได้ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันนะคะเพราะว่าเมื่อวาน คนฟังเรื่องขุนแผนผ่าท้องนางบัวคลี่จาก เพจหมอดูชื่อดังกันเยอะเหลือเกิน เออเราก็เป็นหลานขุนแผนเราก็ต้องมาขอพูดแทนขุนแผนหน่อยเนาะ นะ โอเคก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าไปวัดท่าซุงจะพาไปเที่ยว นะคะคุ้มขุนไกรนะคุ้มขุนไกร ก็ อยู่ ข้างหน้าวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะเดินไปสามสี่เก้าก็ถึงแล้วนะคะใครเคยไปก็ลองแวะไปไหว้ท่านดูนะ นะ ก็ เอาล่ะวันนี้คงจะมีเรื่องเล่าเท่านี้ละค่ะ <laughs> จริงๆมีอีกหลายเรื่องนะแต่เดี๋ยวตัดเป็นคลิปๆไปดีกว่าเพราะว่าพอมาพูดรวมกันแล้วบางทีมันตีกันยังไงก็ไม่รู้นะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวคนก็จะงงกันไปว่าเอ๊ะช่องนี้มันทำเกี่ยวกับอะไรกันแน่ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาติดตามเกร็ดประวัติศาสตร์สนุกสนานที่ไม่มีในตำราเรียนกันจาก Stephan Nai ต่อนะเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกนี่ ล่าสุดนี้ของทาง ซีคอนบางแคเขาจะจัดงานอีเวนต์นะ กษัตริย์แซ่แต้ผู้ยิ่งใหญ่นะคะในช่วงวันที่ยี่สิบหก มีนาถึงสี่เมษาก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ เอ่อ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะที่ท่านได้ กอบกู้ ให้ ประเทศสยามนะคะ กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์อะไรเดี๋ยวเราไปเที่ยวเราจะพาจะเอามาลงให้ชมกันเนาะ นะแล้วก็จะมีจริงๆมันมีเรื่องเล่าที่หลวงพ่อวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำของเราเนี่ย พบกับพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะท่านเคยพบ กันในโลกทิพย์ แล้วก็เคยเขียนเป็นบันเล่าเป็นบันทึกเอาไว้นะมีมีบันทึกไว้ใน หนังสือในเทปคาสเซ็ตของหลวงพ่อด้วยนะคะท่านได้คุยกับพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย เรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆของประเทศไทยที่เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเดี๋ยวยังไง Stephan จะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกันเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะขอให้ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย